เกมเริ่มแล้ว โอเคปะเล่นกันเถอะ ก็คือตอนนี้หาเวลามาลงคลิปอยู่เนาะก็อาจจะคลิปช้านิดนึงก็ต้องขออภัยด้วยเนาะ คลิปมาแล้วโอเคช่วยกันตีซินาคอสเอ้ยแล้ว mage ไปไหนโอ้ย mage ไปฟาร์มแทนเหรอนะฮัลโหลโอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวเอาเจอบอนนี่ด้วย เทวนัทเราขึ้นมาช่วยแล้วอุ้ยมีแก๊กด้วยอันตราย เทลเดมชั่นเมเกอร์เลยนะเนี่ยโอ้นี่แน่นี่อุ้ยเอฟเฟกต์สวยนะเนี่ย ก็ถือว่าคุ้มนะแค่ราคา299คูปองเอง เอามาเลยมาเลยนี่แน่ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน คีปมาแล้วเทลโอเคตีเลยเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะโอเคอุ้ยซิลดิก้ามาแล้วอุ้ยเทลไม่นะเทลออกมาเอ้ยกันให้เทลอย่าทำเทลฉันนะเอ้ยโอเคอย่างน้อยเทลเราก็รอดแล้วแหละโอเค เหมือนว่าตอนนี้เทลกำลังจะ warp กลับบ้านนะอ้าวไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวนะเดี๋ยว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 เฮ้ยบอนนี่อย่าอย่าอย่าทำเทลโอ้ยเทลตายแล้วอะทำไงดี โอ้โห นี่มันจะฆ่าฉันเลยใช่ไหมเนี่ยโอ้โหบัตเตอร์ไฟอยู่นั้นด้วยทำไงดีโอ้โอ้โอ้ เอออย่างน้อยทีมเราก็ได้ Vanguard เนาะโอเค เทลเรามาช่วยเธอแล้วเดี๋ยวก่อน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  มานี่แน่เอาสิจะเอาเหรอมีล็อกแล้วนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเรามาเข้ามาก่อน เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเรามาเข้ามาก่อน เดี๋ยวนะ สองเฮ้ยเทลโดนแล้วโอ้โหโอ้ยโดนดูนะเดี๋ยวเดี๋ยวล็อกอีนี่ก่อนเลยนี่แน่เอ้ยเอาเหี้ยเทลตายที่ผ่านแล้วเอ้ยกลับก่อนนะอย่ามายุ่งกูอย่ามายุ่งกูนี่แน่เสือหัวใจเอาไปกินโอเค โอ้โหมาจากไหนกันเยอะแยะเนี่ยแล้วก็ให้ฉันกับเทลยืนกันอยู่สองคนนะขอกำลังสนับสนุนหน่อยเออส่งกันเลยแล้วก็ไม่มีใครขึ้นมาเลย เทลมาแล้วคือจะบอกว่าแบบเล่นแทงไม่เก่งนะ นี่คือแทงที่เล่นครั้งล่าสุดที่ทำคลิปอะน่าจะเป็นเปน่ามั้งที่เป็น support อะคือแบบตอนนั้นอะยังไม่เป็นเทเลนเลยอะเออ ตอนนี้มาเล่นอารัมอะคือเล่นไม่เก่งเลยก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับ เทลเอามาเลยมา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 เดี๋ยวรอก่อนรอก่อนโอเค ฟิดิก้ามาพอดีเลยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวฟิกจับ เฮ้ยอันนี้ก่อนก็ได้ไม่ต้องเอาฟิดิก้าหรอกเออตีกูตีกูเออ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 โอ้ยไม่ตายได้ไงวะเฮ้ยนี่เนี่ยเอานี่ไปกินจ้ะนี่แหละบุ้ม ออกเป็นล้างสถานะเนาะล้างแก๊กไงเวลาแก๊กดูดอะไรอย่างงี้โอเค ต่อไปก็ อันนี้เนาะ ไม่เอาดีกว่าเอาเป็นสายเวทอะที่มันเป็นกระทา slow อะใช่ไหมเวลาโดนเสือปุ๊บ slow ปั๊บเออมันจะได้กินเกียร์หน่อย โอ้เจอคนหนึ่งคนด้วยเจอคนหนึ่งคนด้วยโอ้นี่แน่อ้าวไม่มีใครมาช่วยกูเลยเหรอเฮ้ยมาช่วยหน่อยมันจะตายกันหมดแล้วเร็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 ว เอ้ยดูมีล้างนะมีล้างนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนโอ้โหเทลออกมาไม่นะโอ้ย อะไรวะทำไมต้องให้ บวกกันสองคนทุกทีเลยอ่ะ เดี๋ยวก่อน นาคอสเก็บสวย เดี๋ยวก่อน นี่แน่ โอ้เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นตอนนี้ต้องใจเย็นก่อน แต่ skin นี้ก็สวยนะ ใจเย็นใจเย็นนะใจเย็นเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวนะ ว้ายชิบหายแล้วเฮ้ยล็อกล็อกล็อก อ้าว โอเค เดี๋ยวก่อนแล้วก็เราจะไปช่วยเพื่อนบวกเนาะมา เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ขอเสียอีกตัวหนึ่งโอเคมา พร้อมแล้วเดี๋ยวมึงเจอกูแน่จ้ะ เฮ้ยอ่ะ ล็อกบอลนี่ก่อนล็อกบอลนี่ก่อนเดี๋ยวเขาดูกูล็อกนี่แล้วก็ไม่มีใครมาตีต่อด้วยจ้าแล้วกูก็จะรอคิวใช่ไหมใช่ด้วย นี่แหละเวลากูเล่นอารัมจะเป็นแบบนี้แหละเวลากูเล่น support ใช่ไหมจะไม่มีคนเข้าต่อ เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวหาก่อนอ้าวบัตเตอร์ไฟเหรอระวัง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 นี่ล้างให้โอเคลูก เดี๋ยว บัตเตอร์ไฟมัน slow ศัตรูเลยต้องล้างอ้าวอะไรอะไรนี่แน่วะหลบได้งงอะดีงงอะดี เสือสามตัวแล้วมาขย้ำเสือชึบไม่โดนใครเลย เดี๋ยวก่อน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  สวยเทล แล้วไม่ได้ assist คืออะไรก่อนเดี๋ยวก่อน ชึบ เดี๋ยวเอ้ยฟอเรนติโน่ไม่นะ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 เทลตายอ่ะเดี๋ยว ล็อกให้ล็อกให้เดี๋ยวล็อกให้ล็อกฟอเรนให้ นี่ไง ไอ้มาตีมันสิโอ้โห ไม่ตีฟอเรนติโน่อ่ะ ตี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 ช่วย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 บึ้ม เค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 ระวัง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  ตรงนี้เจอฟลอเรนติโน่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนสามอันแล้วก็บึ้มบึ้มแล้วก็จับเทลยิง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 สิโอ้ยไม่ทำไมไม่รีบยิงบึ้มว้าได้ kill ไว้หนึ่ง kill โอเค เริ่มมีกำลังใจแล้ว โอเคเดี๋ยวดูฝั่งนี้ก่อนบัตเตอร์ไฟเหรอบัตเตอร์ไฟเหรอจะหนีไปไหนจะหนีไปไหนไม่ให้หนีเดี๋ยวไม่ต้องใช้ล็อกหรอกมันเปลืองเดี๋ยวก่อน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 ไม่ต้องใช้ล็อกมันเปลือง โอเคขอนะ ไม่เสียแรงที่ flicker โอเคอุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรอ่ะ ข้างหลัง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 ล็อกก่อนล็อกก่อนเดี๋ยวล็อกชูก้าชูก้า เดี๋ยวเสียล็อกฟรีอีกแล้วอ่ะนี่แน่นี่แน่นี่แน่ เอ้ยต้องได้นะต้องได้นะต้องได้นะ แล้วก็ล้างสถานะจากบอนนี่เดี๋ยวก่อน เอ้ยเอาเลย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  เอาเลย เอาเลยเร็วเร็วเร็วจะตายแล้วอ่ะอีกนิดเดียวเอง โอ้ ได้ไหมได้
รวมตัวเตรียมบวก ต้องการกำลังเสริมถอย
โอ้โหห้าวไปอ่ะ <laughs> ตายเลยนึกว่าจะทำได้โถ
ถอย
สวยบัตเตอร์ไฟต้องเจอนี้นะเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวนี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้บึ้มบึ้มนี่ตัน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 เดี๋ยวอุ้ยฟิกเกอร์เกือบตายแล้วเดี๋ยว อย่าเข้ามา เข้ามานี่แน่เดี๋ยว จุดด้วยโดนแล้วอ่ะเฮ้ยล็อกก็ต้องอีก15 วิอ่ะเดี๋ยวก่อน ช่วยไม่ได้อ่ะล็อกอีกต้อง15 วิเดี๋ยวก่อน โอเคมี stun แล้วพอช่วยได้อยู่ไหม ช่วยไม่ได้หรอกตายไปแล้ว โอ้ยอะไรเนี่ย เดี๋ยวต้องเจอก่อน ต้องเจอแล้วอ้าวแก๊กดูดเหรอจะดูดนี่ดูดให้ได้สิป้อมยิงมันเลย โอเค โอ้เหมือนตอนนี้จะแพ้เนี่ย เที่ยวนั้นป้อมไม่ลงเดี๋ยวแทงให้มา นั้นป้อมเดี๋ยวแทงให้ ตี ตีป้อม ตีป้อมคลิปมาแล้วเดี๋ยวก่อนออกก่อนออกก่อน มา โอเคเดี๋ยวก่อน จึ๊บจึ๊บจึ๊บก่อนโอ้โหนี่เนี่ยล็อกเลยจ้ะอย่างน้อยเราก็ทำ damage ได้อยู่เนาะเมื่อกี้ที่มันตีเราอะโอเค โอ้ยบวกกันเดือดมากบวกกันเดือดมากเร็วเร็วเร็ว สวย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 มากฟอเรนตายไหมโอ้ไม่ตายอ่ะชิรุก้าต้องตายแล้วแหละจังหวะนี้ เดี๋ยว ดูออกก่อน เคลียร์นะ โอ้ยบวกกันเดือดมาก สวยงามเดี๋ยวเอาเกาะใจเกิดก่อนโอเค น่าจบได้แล้วแหละแต่เราตายอ่ะทำไมจบไม่สวยเลยไม่มีเราอยู่ด้วยอ่ะเพื่อน จบไม่สวยเลยเนี่ย เราไม่อยู่ในซีนเนอะ จี๊บชนะแล้วตอนแรกคิดว่าจะแพ้แล้วเนี่ยตาเนี้ย
I can bench press.